สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะเรียนก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยมาฝากนะคะทำให้เกิดเป็นอาชีพ แล้วก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ทำรายได้ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นั่นก็คือต้นวาสนานะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ลักษณะกระถางเล็ก ๆ ไปจนกระทั่งถึงต้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ความนิยมในต้นวาสนานี่มีมากเลยทีเดียว เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนะคะ การที่จะเพาะชำต้นวาสนา หรือแม้กระทั่งการที่จะไปรับต้นวาสนามาขายนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ต้นวาสนาสำหรับในประเทศไทยนะคะก็จะมีอยู่มากทางภาคเหนือแถบจังหวัดลำปางเชียงใหม่ ลักษณะสายพันธุ์ของต้นวาสนาที่พบเห็นกันอยู่บ่อยๆก็มีอยู่ด้วยกันสามลักษณะนะคะโดยดูที่ใบเป็นหลักนะคะได้แก่ใบสีเขียวค่ะแล้วก็ยังมีใบที่มีสีเหลืองตรงกลางนะคะแล้วก็มีขอบเขียวและใบสีเขียวตรงกลางขอบเหลืองค่ะส่วนลำต้นนั้นจะมีข้อติดติดกันคล้ายกับต้นอ้อยใบเป็นใบเดี่ยวที่งอกออกมาถี่มากทับซ้อนๆกันเป็นชั้นๆนะคะพื้นใบก็จะมีหลายสีแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะลักษณะใบเป็นรูปหอกเรียว ยาวประมาณสองฟุตนะคะหรืออาจจะเกินกว่านั้นนิดหน่อยเนื้อใบเรียบเกลี้ยงใบตรงส่วนโคนนะคะสีจะจางกว่าส่วนยอดค่ะ การขายต้นวาสนานั้นส่วนมากก็จะตั้งราคาจากขนาดลำต้นและความสูงของต้นวาสนาเป็นตัวกำหนดราคาซึ่งจะขายพร้อมกับกระถางนะคะที่มีความสมดุลกับขนาดของลำต้น
ประมาณก็ สามเดือนน่ะเต็มที่ขายได้เลย สามเดือน
แล้วมีมีการตั้งราคากระถางแต่ละกระถางอะ
มันกระถางเล็กก็กระถางเล็กแปดนิ้วเนี่ยเราขายหน้าร้านก็สี่สิบบาท
ตั้งยัง
ถ้าสิบนิ้วสิบนิ้วมันก็สูงประมาณ เจ็ดสิบเซน ก็ส่ง แปดสิบร้อยหนึ่งแต่กำไรเหรอกำไรมันก็ มันก็ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
คุณผู้ชมคะต้นวาสนาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้เอาไว้เป็นไม้ประดับในบ้านนะคะ อาจจะเป็นที่โต๊ะรับแขกห้องรับแขกหรือว่าแม้กระทั่งในที่ทำงานเนี่ยนะคะ ก็ยังสร้างสีสันให้กับห้องทำงานได้เป็นอย่างดี และจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ การเพาะต้นวาสนาแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย ถ้าคุณสนใจนี่เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะดิฉันจะนำเรื่องราวของการขยายพันธุ์ของต้นวาสนานี่มาฝากค่ะ วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ